คะหรือว่าเช็คชื่อเฉย
อะไรนะลูก
ๆเช็คชื่อครูจะถามอะไรไหมคะหรือว่าเช็คชื่อเฉย
ถามทำไม เช็คชื่อเฉยๆ
ๆโอเคค่ะ
ค่ะ ทำไมจะให้ใครตอบแทนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอสักครู่นะคะ ตอนนี้หนูยังไม่ต้องแคปนะคะ เดี๋ยวหนูค่อยแคปตอนจะหมดชั่วโมง เดี๋ยวครูบอกเนาะ เดี๋ยวครูขอทวนเนื้อหานะคะ หนูเตรียมหนังสือวรรณคดีวิจักรนะคะ ครูจะทวนตั้งแต่หน้าห้าสิบแปดนะคะ กล่าวถึง เงือกเฒ่านะคะ เงือกเฒ่าเนี่ย เงือกเฒ่าเขาก็บอกพระอภัยว่าตอนเนี้ย เขารู้ดีหมดแหละ ในถิ่นแม่น้ำแห่งเนี้ย เพราะว่าเงือกเฒ่าเนี่ยมีอายุห้าร้อยแปดสิบกว่าปีแล้ว เขาก็บอกว่าถิ่นที่อยู่ที่พระอภัยเนี่ยอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นแม่น้ำที่ชื่อว่าแม่น้ำอโนมาน ซึ่งเป็นเขตแคว้นของนางผีเสื้อสมุทรนะคะ ทางทิศเหนือของแม่น้ำอโนมานก็มีภูเขาแห่งหนึ่งชื่อว่าภูเขามหิงสะนะคะ มหิงสะเป็นชื่อภูเขา แล้วคำว่าสิงขอนแปลว่าภูเขา ส่วนทางทิศใต้จะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะแก้วมังกร ถ้าพระอภัยมณีจะเดินทางเนี่ยจะหนีนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยใช้เวลาเจ็ดเดือนไม่เคลื่อนคลา ซึ่งอาจจะมากกว่าเจ็ดเดือนก็ได้ ทางทิศเหนือ หรือทางทิศใต้ก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือนนะคะ ในการเดินทางเนี่ย บ้านเรือนไม่มี มหาสมุทรแห่งนี้มันลึกมากนะคะ แต่มันก็จะมีเรือสำเภาของชาวลังกาเนี่ยแล่นมาอยู่บ้างเป็นบางปี ถ้าจะอาศัยเรือสำเภาทางนี้แต่ว่ามันไม่แน่นอน เพราะว่ามาเป็นบางปี ส่วนพวกพ้องเงือกมาจากไหน เงือกก็เล่าว่า ถ้าเรือสำเภาเนี่ยที่เดินทางมาบริเวณนี้นะ ถ้าเรือแตกนะ เหล่าเงือกทั้งหลายเนี่ยก็จะขึ้นเอาอ่าจะขึ้น ไปเอาคนที่เรือแตกเนี่ย เอามาผสมพันธุ์ จึงทำให้เงือกเนี่ยรู้ภาษามนุษย์ เป็นเหตุให้เงือกเนี่ยมีท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นปลานะคะ เพราะว่าเนี่ย ตรงตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ เหมือนพวกพ้องของข้ารู้พาที ด้วยเดิมทีปู่ย่าเป็นมนุษย์นะคะะสาเหตุตรงนี้ เงือกเฒ่าเนี่ยอายุห้าร้อยแปดสิบกว่าปี จึงรู้หมดแหละว่าบริเวณเนี้ยมันคือที่ไหน รู้ทางหนีทีไล่ดี ถ้าพระอภัยอยากจะหนีนะคะ เงือกก็แนะนำว่าจะต้องไปที่เกาะแก้วพิสดาร มีจะมีโยคีอยู่ตนหนึ่งโยคีตนนี้มีอายุพันกว่าปี กินผลไม้เป็นอาหารแล้วก็มีเวทมนต์คาถา แล้วลูกศิษย์ลูกหาของท่านโยคีเนี่ยก็จะมีหลายชนชาติเลยไม่ว่าจะเป็นแขกฝรั่งอังกฤษเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่สำนักของท่านโยคีใครที่ไปอยู่บนแก้วพิสดารก็จะปลอดภัยเพราะว่าโยคีมีคาถาใครพูดผีปีศาจไม่สามารถเข้าใกล้ได้นะคะอ่าเงือกก็บอกว่าถ้าพระองค์จะหนีเนี่ยไปถึงสำนักของโยคีเนี่ยท่านจะไม่ตายแน่ๆนะคะเพราะโยคีจะช่วยได้แต่ในการเดินทาง หนทางเนี่ยมันก็ไกลถึงร้อยโยชน์ร้อยโยชน์ก็คือหนึ่งโยชน์เนี่ยเท่ากับสิบหกกิโลเมตรร้อยโยชน์หนูก็ไปคูณเอานะคะในการเดินทางก็จะมีโขดหินมีภูเขาที่มันเป็น อุปสรรคระหว่างทางมีปลาร้ายต่างๆถ้าพระองค์จะหนีเนี่ยขอให้ทราบเบื้องต้นก่อนว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ แล้วเงือกก็บอกว่า กำลังของเงือกเฒ่าเนี่ยจะพาเดินทางหนีไปได้เนี่ยใช้เวลาประมาณเจ็ดวันแต่นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยมีกำลังดังปลาวาฬดังปลาวาฬนะคะหนูขีดเส้นใต้ดังปลาวาฬไว้เนาะตรงนี้ใช้ภาพพจน์แบบอุปมา นางผีเสื้อสมุทรใช้เวลาเดินทางทันเราเนี่ยสามวันซึ่งเราจะต้องใช้เวลาล่วงไปก่อนนะคะให้เงือกไอ้ให้นางผีเสื้อสมุทรตามมาทีหลัง อ่าเงือกเฒ่าก็เลยหาวิธีว่า พระอภัยลองไปหาวิธีดูซิว่าทำยังไงที่จะให้นางยักษ์เนี่ยไปนอนค้างในป่าหรือไปอยู่ที่อื่นก่อนให้เราได้ล่วงหน้าไปก่อนสักสามวันแล้วให้ค่อยให้ยักษ์ตามไปทีหลัง ขอให้พระอภัยเนี่ยคิดให้รอบคอบก่อนถ้าจะหนีนะจะต้องรอบคอบถ้าคิดได้แล้วให้ลูกชายเนี่ยไปหาข้าข้าจะมารอบริเวณหาดทรายแถวปากถ้ำนี่แหละนะคะอ่ะคราวที่แล้วเราถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมถ้าครูจำไม่ผิด
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะต่อไปค่ะพอพระอภัยเนี่ยได้ฟังเงือกนะคะก็ค่อยบรรเทาความทุกข์โศกค่อยมีช่องทางในการหนีหน่อย พระแจ้งความตามคำเงือกน้ำเล่าค่อยบรรเทาทุกข์สมอารมณ์หวังจึงว่าพี่มีคุณน้องสักครั้งให้ได้ดังถ้อยคำที่รำพันอ่ารู้สึกสบายใจ อ่าเงือกเนี่ยมีบุญคุณกับเรานะที่ท่านเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยหมดความทุกข์ความกังวลในการ มีช่องทางในการคิดหนีได้แล้วก็ขอโทษขอโพยเงือกเข้าค่ะซึ่งลูกรักหักหานให้ท่านโกรธจงงดโทษทำคุณอย่าหุนหันช่วยไปปิดปากถ้ำที่สำคัญจวนสายันยักษ์มาจะว่าเราอ่ะก็ ให้ลูกเนี่ยขอโทษขอโพยแล้วก็ขอโทษแทนลูกว่าที่ลูกทำไปอย่างนั้นน่ะเขายังเด็กอยู่นะอย่าโกรธนะตอนเนี้ยใกล้เวลาเย็นแล้วยักษ์กำลังจะมาแล้วเราก็ช่วยกันปิดปากถ้ำแล้วให้เงือกเนี่ยไปเกลี่ยทรายให้เหมือนเดิมอย่าให้ยักษ์รู้นะว่าแล้วก็สั่งให้สินสมุทรค่ะจึงบัญชาว่าเจ้าสินสมุทรไปช่วยฉุดศิลาใหญ่ขึ้นให้เขาอ่ะไปเปิดปากประตูถ้ำให้เขาสิหลังจากนั้นขอสมาตาปู่อย่าดูเบาช่วยอุ้มเอาแกออกไปให้สบายแล้วก็ขอขมาเขาซะที่ไปทำให้เขาเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปต่อสู้กับเขามา แล้วพระอภัยกับลูกเนี่ยก็ค่อยพยุงเงือกออกมานะคะกับลูกน้อยค่อยพยุงจูงเงือกน้ำมาปากถ้ำแลเห็นวนชนละสายพอมาถึงปากถ้ำปุ๊บลูกเปิดปากประตูถ้ำปุ๊บพระอภัยเห็น เห็นทะเลจากที่ไม่ได้เห็นมาเป็นเวลานานอยู่เพราะถูกขังนะคะหวนรำลึกตรึกตรองถึงน้องชายถ้าครูออกข้อสอบแล้วถามว่าน้องชายคือใครตอบว่าศรีสุวรรณนะคะ พระอภัยมีน้องชายชื่อศรีสุวรรณพระฟูมฟายชลนาด้วยอาลัยพอมาเห็นแม่น้ำเห็นทะเลกว้างใหญ่ก็รำลึกถึงอดีตของตัวเองที่เคยอยู่กับน้องชายนะคะก็ร้องไห้เสียใจ ให้ลูกเลิกศิลาเข้ามาปิดเห็นมิดชิดมั่นคงไม่สงสัยพระกลับมาตาเงือกเสือกลงไปลงที่ในวังวนชลทานอ่ะพอมาถึงปากประตูถ้ำเสร็จสับเรียบร้อยส่งเงือกเสือกเงือกลงน้ำเรียบร้อยพระอภัยก็ให้ลูกเนี่ยเลิกศิลาก็คือยกหินขึ้นมาปิดปากประตูถ้ำเงือกก็ทำหน้าที่เกลี่ยทรายปิดมิดชิดเข้าในถ้ำแต่ตอนนี้เงือกกับพระอภัยนัดหมายกันเรียบร้อยแล้วว่าถ้ามันมีทางทางหนีทีไล่ก็ให้ลูกชายเนี่ยมามาตามนะคะ อ่ะ คราวนี้กล่าวถึงนาง ยักษ์บ้างหาอาหารเสร็จสับเรียบร้อยแล้วกินเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะฝ่ายผีเสื้อเมื่อขึ้นจากฝักน้ำมาถึงถ้ำเที่ยวหาพฤกษาหารก็คืออาหารเก็บลูกไม้ใส่ห่อเห็นพอการทั้งเปรี้ยวหวานสารพัดแล้วลัดมาตัวเองกินอิ่มแล้วเก็บผลหมากรากไม้กลับมาให้ผัวกับลูกค่ะ เห็นหินปิดเปิดประตูคูหากว้างนิมิตอย่างนางมนุษย์เสนหาวรพักนารีศรีโสภาลีลามาเข้าในห้องเห็นสององค์เห็นหินเนี่ยมันปิดประตูถ้ำอยู่ก็ทำก็เปิดค่ะ โดยไม่ได้สงสัยเพราะว่าทุกอย่าง ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะคะพอเข้ามาข้างในปุ๊บก็เนรมิตร่างกายของตัวเองเป็นผู้หญิงสวยงามแล้วก็เดินเข้ามาในห้องเห็นลูกกับผัวอยู่กันอย่างปกติดี วางลูกไม้ในห่อให้ลูกผัว ท้องของตัวเต็มท้องไม่ต้องประสงค์พระทรงเลือกลูกมะซางปรางมะยงประทานองค์โอรสสู้อดออมอ่ะว่าแล้วก็วางผลหมากรากไม้ให้ลูกกับผัวตัวเองเนี่ยอิ่มแล้วไม่กินแล้วพระอภัยเนี่ยก็เลยเลือกผลไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่ามะซางค่ะเป็นผลไม้อ่ามีรสหวานนะคะให้กับลูกแล้วตัวเองกินทีหลังอ่ะตรงนี้แสดงให้เห็นว่าพระอภัยเนี่ย เสียสละให้ลูกก่อนนะคะ อ่ะตอนกลางคืนค่ะตรงนี้เราถึง หน้า ห้าสิบ เก้า นะคะห้าสิบเก้าอ่ะ คราวนี้ตอนกลางคืน พระอภัยเนี่ยก็แกล้งทำเป็นรักนางยักษ์ด้วยการกอดจูบลูบหอมเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะครั้นพบค่ำทำรักนางยักษ์ร้ายทำรักก็คือแกล้งทำเป็นกอดเป็นหอมทำเป็นรักใคร่นะคะชื่นแต่หน้าอารมณ์นั้นกลมกล่อมหน้าในยิ้มแย้มปกปิดความทุกข์ที่อยู่ในใจ แต่คิดอ่านหวานล้อมจะล่อลวงแต่ในใจเนี่ยคิดหาวิธีจะล่อลวงนางยักษ์คิดยังไงก็คิดไม่ออกค่ะไม่เห็นช่องตรองตรึกนึกวิตก ก็รู้สึกพะวงมากเลยจะหาทางยังไงนะถึงแม้จะรู้ทางหนีทีไล่ดีแล้วแต่ก็ ยังหาทางที่จะล่อลวงให้ยักษ์ไปที่อื่นเนี่ยหาไม่ได้เลยทุกในอกนั้นสักเท่าภูเขาหลวงขีดเส้นใต้ตรงนี้ค่ะใช้ภาพพจน์แบบอุปลักษณ์ค่ะ ทุกในอกนั้นสักเท่าภูเขาหลวง นะคะ คิดไม่ออกแล้วทำยังไงก็เลยหันไปกอดลูกค่ะไม่กอดเมียแล้วพระกอดลูกน้อยประทับไว้กับทรวงให้เหงาง่วงงีบหลับระงับไปแล้วก็เผลอหลับไปค่ะ ในขณะที่พระอภัยคุ้นคิดหาวิธีต่างๆนางยักษ์ก็มีลางสังหรณ์เหมือนกันค่ะนางยักษ์ก็เลยฝันค่ะตรงนี้สำคัญนะคะอ่ะ ฝ่ายผีเสื้อเมื่อจะจากพรากลูกผัวแต่พลิกตัวกิ้งหลับไม่กลิ้งกลับไม่หลับไหลให้หมกมุ่นขุ่นคล้ำในน้ำใจจนเสียงไก่แก้วขันสนั่นเนินคืนนี้อยู่ๆนางยักษ์ก็เป็นอะไรไม่รู้มันเหมือนมีลางสังหรณ์หรือมีเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ นางยักษ์เนี่ยก็นอนไม่หลับเหมือนแบบภาวะพะวงแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจนเสียงไก่แก้วขันสนั่นเนินจนใกล้เวลาเช้าค่ะ นางยักษ์ถึงเผลอหลับไป ตรงนี้แฝงความเชื่อเรื่องความฝันนะคะว่าถ้าฝันเวลาใกล้สว่างจะเป็นความฝันที่เป็นคนจะหลับลึกความฝันในเวลานั้นก็คือเหมือนเป็น ลางสังหรณ์เนาะอ่ะหน้าต่อไปค่ะหน้าหกสิบนะคะ อ่ะหนูเจอคำว่าม้อยไหมคะม้อยในที่นี้แปลว่าเผลอนะคะพอม้อยหลับกลับจิตนิมิตฝันอ่ะคราวนี้นางยักษ์เลยฝันค่ะว่าเทวันเทวันคือเทวดาอยู่ที่เกาะนั้นเหาะเหินมีเทวดาที่เกาะแห่งเนี้ยเหาะมาเหาะมาทำอะไรมาสังหารผลาญถ้ำระยำเยิน มาทำลายถ้ำของตัวเองที่อยู่ณตอนนี้แกว่งพระเนินพระเนินออกสอบค่ะพระเนินแปลว่าค้อนขนาดใหญ่ อ่า นางยักษ์เผลอหลับไปแล้วก็ฝันถึงเทวดาเทวดาเหาะมาทำลายถ้ำของนางยักษ์หมดเลยแล้วก็เอาค้อนขนาดใหญ่เนี่ยค่ะทุบทำร้ายนางผีเสื้อสมุทรแทบจะตายเลยอ่าหลังจากนั้นค่ะแล้วอารักษ์ก็คือเทวดาตนเนี้ยควักล้วงเอาดวงเนตรควักเอาลูกตาตรงนี้สื่อให้เห็นว่าลูกกระตาของนางยักษ์น่ะหมายถึงพระอภัยมณีกับลูกชายค่ะสินสมุทรก็คือเป็นของรักของตัวเองควักดวงตาของเธอไปสำแดงเดชเหาะกลับไปลับหายควักดวงตาก็คือแก้วตาดวงใจของเธอเนี่ยแล้วก็ลอยหายไปนางยักษ์ก็เลยสะดุ้งตื่นค่ะ ทั้งกายสั่นพรั่นตัวด้วยกลัวตายตื่นมาแบบเหมือนคนตกใจตื่น กลางดึกด้วยความฝันพอฟื้นกายก็พอแจ้งแสงตะวันพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเช้าพอดีค่ะแสง พระอาทิตย์ส่องพอดีนะคะอ่ะตรงนี้นะคะนางฝันเผลอหลับไปฝันว่าเทวดาเอาค้อนมาทำลายถ้ำแล้วก็มาทุบตัวเธอนอกจากทุบแทบจะตายแล้วก็ยังควักเอาลูกตาของเธอไปอีกนะคะจึงทำให้นางยักษ์เนี่ยตกใจตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาปุ๊บจึงก้มกราบบาทบงพระทรงศักดิ์กราบพระอภัยมณีค่ะแล้วนางยักษ์เล่าตามเนื้อความฝันเล่าเนื้อความฝันให้พระอภัยฟังไม่เคยเห็นเป็นวิบัติอัศจรรย์เชิญทรงทันช่วยทำนายร้ายหรือดีขีดเส้นใต้ร้ายหรือดีค่ะตรงตรงกันข้ามใช้ภาพพจน์แบบปฏิภาคค่ะ ปฏิภาคคือตรงข้ามนางยักษ์ก็เล่าความฝันให้พระอภัยฟังบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยน้องไม่เคยฝันแบบนี้มันแปลกมากเลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายหรือจะเป็นเรื่องดีขอพระอภัยเนี่ยจงทำนายฝันให้น้องทีได้ไหมอ่าพระอภัยเลยได้ช่องทางเลยค่ะ อ้าวไม่ยังไม่พบคาบต่อไปนะคะ ต่อเลยนะคะ พระฟังนางพรางนึกคะนึงหมาย ว่าฝันร้ายก็เพราะจิตเราคิดหนีสาเหตุที่นางฝันร้ายเนี่ย เพราะว่าจิตใจเราเนี่ยกำลังจะคิดหนีนะเห็นจะไปได้ตลอดรอดชีวี แต่นางผีเสื้อนั้นจะอันตราย อ่าความฝันของนางเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะคิดหนี แต่ เนื้อความฝันเนี่ยเราจะหนีได้แต่นางยักษ์อ่ะมันจะมีอันตราย แต่พระอภัยก็อยากจะหนีอะค่ะไม่ได้ห่วงนางยักษ์แล้วพอได้ช่องลองลวงดูตามเล่สมคเนจะได้ไปดังใจหมายจึงกล่าวแกล้งแซงเสเพทุบายเจ้าฝันร้ายนักน้องต้องตำราไอ้ที่น้องฝันทั้งหมดเนี่ยนะมันเป็นฝันร้ายพระอภัยก็ทำนายไปด้วยเล่ห์กลของตัวเองนะคะบทต่อมาค่ะชอบออกสอบค่ะ อันเทวันนั้นคือมัจจุราชค่ะชอบออกสอบว่าใช้ภาพพจน์ชนิดใดตอบว่าอุปลักษณ์ค่ะเพราะมีคำว่าคือเทวดาที่น้องฝันถึงนะ มันก็คือมัจจุราชนั่นเอง จะหมายมาดเอาชีวิตริษยาเทวดาตนนี้ก็คือมัจจุราชที่จะมาเอาชีวิตของน้องแล้วพระอภัยค่ะก็เสแสร้งแกล้งทำบีบน้ำตาพระอภัยก็แกล้งร้องไห้ค่ะนี่มารยาผู้ชายนะคะพระอภัยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยอนิจจาใจหายเจียวสายใจร้องห่มร้องไห้ว่าอุ้ยน้องน้องฝันร้ายมากเลยนะถ้าน้องเป็นอะไรไปพี่จะอยู่กับใครแต่รู้แล้วว่าตัวเองมีช่องทางจะคิดหนีได้แล้วอ่ะ พระอภัยก็เสแสร้งแกล้งทำเป็นพูดกับนางยักษ์ว่าแม้สิ้นสูญบุญนางในปางนี้ไม่มีที่พึ่งพาจะอาศัยจะกอดศพซบหน้าโศกาไลระกำใจกว่าจะม้วยไปด้วยกันถ้าน้องเป็นอะไรไปนะพี่จะอยู่ยังไงพี่ก็ไม่มีที่จะอาศัยพี่ก็คงจะกอดศพน้องเนี่ยร้องห่มร้องไห้แล้วก็ขาดใจตายไปด้วยกันเนี่ยแหละอ่ะนึกจะใคร่สะเดาะพระก็พระเคราะห์เจ้าพอบรรเทาโทสาที่อาสันแต่มันก็มีวิธีสะเดาะเคราะห์นะช่วยผ่อนโทษหนักให้เป็นเบาโทษตายให้ไม่ตายก็ได้นะคะอาสันแปลว่าตายนะคะเหมือนงอนง้อขอชีวิตแก่เทวันกลัวแต่ขวัญเนตรพี่จะมิทำมันมีวิธีสะเดาะเคราะห์นะเหมือนว่าเราเนี่ยไปขอร้องให้เทวดาตนนั้นเนี่ยไว้ชีวิตหรือมัจจุราชตนนั้นน่ะไว้ชีวิตเราอยู่ให้โทษหนักเป็นเบาได้แต่พี่กลัวว่าน้องอ่ะจะไม่ยอมทำนั่นนะสิถ้าน้องไม่ทำนะพี่ก็คงเสียใจแล้วเราก็คงตายไปด้วยกันเนี่ยแหละโทษฝันของน้องเนี่ยมันฝันร้ายมากเลยนะพระอภัยก็ล่อลวงด้วยคำพูดต่างๆนานาทำให้นางยักษ์เนี่ยเชื่อถือนะคะนางผีเสื้อเชื่อถือหรือปนดเชื่อพระอภัยมากยกมือไหว้พระอภัยว่าพระทรงยศจงช่วยชุบอุปถัมภ์ตามตำราสารพัดไม่ขัดคำช่วยแนะนำอนุกูลอย่าสูญใจขอพระองค์เนี่ยจงช่วยน้องเธอตามตำราเนี่ยเขาทำนายฝันว่ายังไงเขาให้น้องมีวิธีแก้ปัญหาเนี้ยยังไงหรือแก้ไขความฝันเนี้ยให้มันดียังไงขอพระอภัยจงแนะนำน้องด้วยเธอนางยักษ์เชื่อค่ะเชื่อด้วยความรักที่มีต่อพระอภัยนะคะแต่หารู้ไหมว่าพระอภัยเนี่ยกำลังจะคิดหนีแล้วพระอภัยร้ายนะคะอ่าต่อมาค่ะพระฟังคำสำราญสำเร็จคิดอ่าหน้าหกสิบนะคะจึงว่าผิดสายสมรหาสอนไม่ตำรานั้นแต่ครั้งตั้งเมรุไกรว่าถ้าใครฝันร้ายจะวายปานพระอภัยก็บอกว่าตำราเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครฝันแบบนี้นะจะตายวิธีสะเดาะเคราะห์ค่ะให้ไปอยู่ผู้เดียวที่ตีนเขาแล้วอดข้าวอดปลากระยาหารท้วนสามคืนสามวันจะบันดาลให้สำราญรอดตายสบายใจตรงนี้นะคะหนูจำไว้นะคะว่าพระอภัยเขาทำนายฝันว่าอย่างไรพระอภัยทำนายฝันว่าตามตำราแล้วเนี่ยถ้าใครฝันแบบนี้จะตายวิธีแก้ฝันก็คือให้ไปอยู่ที่ตีนเขาเป็นเวลาสามวันนะคะสามวันตรงนี้หนูเริ่มแคปได้นะคะเป็นเวลาสามวันสามคืนนอกจากนั้นก็ต้องอดข้าวอดอาหารด้วยนะคะแล้วโทษหนักจะกลายเป็นเบาก็จะรอดตายได้อ่าพระอภัยทำนายไปแบบนี้นางยักษ์ว่าไง ฝ่ายว่านางผีเสื้อก็เชื่อถืออ้าวเชื่อหมดเลยค่ะคิดว่าซื่อสุจริตพิสมัยคิดว่าพระอภัยเนี่ยรักตัวเองเพราะอยู่ด้วยกันมานานพอสมควรเชื่อใจนะคะจึงตอบว่าถ้ากระนั้นฉันจะไป อยู่เขาใหญ่ในป่าพนาวันพนาวันแปลว่าป่านะคะนางผีเสื้อก็เชื่อแล้วก็อ๋อหม่อมฉันก็จะไปอยู่ในป่าตามที่พระอภัยทำนายทั้งหมดทั้งมวลเลย พระโฉมยงจงอยู่ในคูหาเลี้ยงรักษาลูกน้อยคอยหม่อมฉันจะอดใจให้เหมือนคำที่รำพันท่วนสามวันก็จะมาอย่าอาวรณ์อ่านางผีเสื้อสมุทรก็บอกว่างั้นพระอภัยนะอยู่ในถ้ำเลี้ยงลูกคอยหม่อมฉันนะเดี๋ยวหม่อมฉันเนี่ยจะอดใจเป็นเวลาสามวันสามคืนแล้วจะรีบกลับมานะ ว่าแล้วนางยักษ์ก็รีบไปเลยค่ะแล้ววันทาวันทาก็คือการไหว้วันทาลาองค์พระทรงโฉม ไหว้ลาพระอภัยมณีปลอบประโลมลูกแก้วแล้วสั่งสอน อย่าแข็งนักรักตัวกลัวบิดรแม้นไม่นอนมารดามาจะตีว่าแล้วก็ลาพระอภัยแล้วก็ปลอบลูกว่าอย่าดื้อนะอยู่กับพ่อ พ่อพูดอะไรก็ให้เชื่อพ่ออย่าแข็งก็คืออย่าดื้อนะคะถ้าลูกดื้อนะแม่กลับมาแม่จะมาทำโทษแม่จะตีนะสั่งลูกไปค่ะ อ่าโอเคนะคะอ่ะนางก็ไปในเช้าวันนั้นเลย อ่ะคราวนี้สินสมุทรเป็นยังไง สินสมุทรพอแม่ปลอบว่าอ่าเดี๋ยวแม่กลับมานะสินสมุทรเนี่ยรู้ว่าพ่อจะหนีค่ะสินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ สินสมุทรก็สงสารแม่ด้วยรู้แน่ว่าบิดาจะพาหนีให้ห่วงหลังกังวลด้วยชนนีเจ้าโสกีกราบก้มบังคมคันรู้สึกสงสารแม่ขึ้นมาจับใจเพราะรู้ว่าพ่อเนี่ยกำลังจะหนีและห่วงหลังพะวงหน้าเพราะว่านี่ก็พ่อนี่ก็แม่แล้วด้วยความที่เป็นเด็กแปดขวบเนี่ยค่ะก็ร้องห่มร้องไห้อยากจะตามแม่ไปด้วยพระอภัยเห็นดังนั้นก็เลยปลอบลูกค่ะพระอภัยบอกว่าบิดาดูรู้แจ้งจึงแกล้งห้ามจะวอนตามเขาไปใยในไพรสันไพรสันแปลว่าป่านะคะอยู่เป่าปีตีเกราะสนอครันแล้วรับขวัญลูกน้อยกรอยหรือไทยพระอภัยเห็นลูกร้องห่มร้องไห้ก็รู้แหละว่าลูกคิดอะไรอยู่ลูกรู้ความจริงนั่นแหละนะคะก็เลยบอกว่าจะไปตามแม่เขาไปทำไมในป่าในป่าไม่มีอะไรสนุกเลยอยู่กับพ่อเธอเป่าปีตีเกราะ กันอยู่ในถ้ำนี่แหละสนุกกว่านะคะในป่าไม่น่าสนุกเลยแล้วก็ปลอบลูกรับขวัญลูกนะคะอ่ะ ตอนแรกเนี่ยนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็แปลกใจ นางผีเสื้อเมื่อแรกก็แปลกจิตครั้นทรงฤทธิ์ปลอบลูกชายหายสงสัยจะรีบออกนอกคูหาแล้วคราใครไปเขาใหญ่ในป่าพนาวัน ตอนแรกนางผีเสื้อก็แปลกใจ ว่าปกติร้อยวันพันปีตัวเองออกจากถ้ำไปทุกวันเนี่ยลูกไม่เคยร้องตามเพราะลูกรักพ่อมากกว่าแม่ สนิทกับพ่อมากกว่าแม่แต่ครั้งนี้ทำไมลูกถึงร้องไห้ตอนแรกก็แปลกใจแต่พอพระอภัยปลอบลูกแล้วก็เลยหายสงสัย ทำไมถึงหายสงสัยเร็วเพราะตัวเองมีความภาวะพะวงถึงความฝันของตัวเองว่าตัวเองจะต้องรีบไปนะคะก็เลยรีบออกไปในป่าทันที พอนางยักษ์ออกไปปุ๊บค่ะฝ่ายองค์พระอภัยวิไลโฉม ปลอบประโลมลูกชายแล้วผายผันพอยักษ์ไปปุ๊บตัวเองก็ปลอบลูกอ่าไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพ่อก็จะไปบ้านเมืองกลับบ้านกลับเมืองอ่ะรีบเดินทางไปดีกว่า จึงหยิบปี่ที่เป่าเมื่อคราวนั้นเอาผ้าพันผูกดีแล้วลีลาแล้วก็หยิบปี่คู่กายของตัวเองนะคะเอาผ้าพันพันพันแล้วก็มาสะพายแล่งแบบนี้นะคะถ้าใครเคยดูหนังจักรจักรวงวงก็คืออะไรที่เป็นเสื้อผ้าที่เขาก็ใช้ผ้าพันพันแล้วก็ผูกติดไปกับตัวนะคะ ให้ลูกรักผลักแผ่นศิลาล้มแล้วก็ให้ลูกชายตัวเองเนี่ยผลักแผ่นหินออกไปสมอารมณ์รีบออกนอกคูหา เลียบลีลาดหาดทรายชายคงคาแลชลาล้วนคลื่น เสียงครื้นโครม ให้ลูกผลักลูกผลักหินล้มออกไปออกนอกถ้ำแล้วก็เดินเลียบชายหาดออกไปได้ยินเสียงคลื่นค่ะก็ไปรอเงือกเข้า นะคะวันนี้เราเอาแค่นี้พอไหม พอไหมคะหรือให้ครูต่อได้นะ
พอค่ะครูพอพอค่ะ
เอ๊ะ
พอค่ะ
ครูจะพยายามไปทีละแค่สองหน้าไม่อยากเอาเยอะนะคะเพราะว่า เหมือนครูถอดความอยู่คนเดียวเนาะอ่ะก็เลยเอาแค่นี้หนูติ๊กไว้นะคะถึงหน้าหกสิบเอ็ดลูกถึงตอนที่พระอภัยมาถึงที่ชายหาดแล้วยังไม่เจอเงือกนะคะแล้วตอนที่เจอเงือกจะไปในตอนต่อไปนะลูก อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเช็คชื่อ อ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องให้ครูหน่อยลูกเปิดกล้องหน่อย นะคะ เดี๋ยวขอครูขอดูในนี้ก่อนถ้ามันมีครบสามสิบครูก็ไม่ต้องเช็ค อ่ะมีสามสิบเอ็ดคนรวมครูด้วยโอเคค่ะ ทำไมหน้าจอครูค้างแป๊บนึงนะลูก ตอนนี้หน้าครูค้างไหมคะ ค้างไหม แต่ตอนนี้คอมครูค้าง